โอ้โห นั่นแหละน้องรัก ก็ เอาแล้วครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมเองบีก็อตนั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป Roblox อีกแล้วนะครับผม ใน map ที่มีชื่อว่าPart to Leave นั่นเองนะครับผม ซึ่งPart to Leave นั้นก็นั่นแหละ ชื่อเต็มก็น่าจะPart to Leave Skibidi Toilet มั้ง ถ้าจะไม่ผิดก็นั่นแหละน้องรักก็ โอเค ก่อนที่เราจะไปเล่นก็ขอถามเรื่องคอมเมนต์นั่นแหละของFC มั้งจะเรียก FC ดีไหมก็นั่นแหละผู้ติดตามไม่เยอะก็เรียกว่าน้องๆแล้วกันนะไม่เรียกว่า FC นะ ก็เดี๋ยวรอช่องเติบโตมากกว่านี้ก่อนแล้วผมจะเรียก FC นะก่อนแหละ <laughs> ก็ว่าด้วยเรื่อง Q&A เนี่ยก็มีคนขามาเข้ามานะผมก็มีหนึ่งอันเนี้ยก็ขอขอบคุณแล้วกันนะที่ทำให้ผมมีอะไรทำนะก็นั่นแหละขอขอบคุณอย่างสูงนะก็นั่นแหละ <laughs> ก็เข้าใจกันหน่อยนะว่าผมก็นั่นแหละเดี๋ยวผมจะตอบในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมก็คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้หรือว่าคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วก็ได้นะครับผมก็นั่นแหละ ผมก็พร้อมตอบคำถาม Q&A นะครับผมซึ่ง Q&A เนี่ยผมก็ได้ไปหาข้อมูลแล้วว่ามันคืออะไรนะครับผมเดี๋ยวขึ้นภาพให้ Q&A มันย่อมาจากนี้ โอเคก็เดี๋ยวให้เวลาอ่านสักประมาณอีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับผม พออ่านด้วยเดี๋ยวพูดไปด้วยแล้วกันนะก็นั่นแหละก็ผมก็จะมาเล่นนะผมเล่นสักตาก็ได้อะซึ่งเวลาในการเริ่มนั้นก็อีก53กว่าวิเลยก็นานแหละเดี๋ยวรออีกสักพักแล้วกันเราจะวิ่งเล่นในนี้แหละไม่งั้นก็สุ่มไข่รอสักหนึ่งใบ โอเคสุ่มไข่โง่ๆเลยหนึ่งบอง หนึ่งฟอง อุ๊ยได้แพนด้ามากูควรดีใจดีวะเนี่ย เฮ้ฮะ อ๋อแพนด้า 5% เฮ้ยของดีดิ โอ้เปิดมาก็ได้ของดีเลยโอเคน่าจะเห็นไปแล้วน่าจะอ่านกันเสร็จแล้วใช่ไหม Q&A เมื่อกี้ โอเคนะครับผมส่วน นั่นแหละเดี๋ยวคลิปนี้ก็มาเล่นกันก็ขอบคุณแล้วกันนะครับผมที่ช่วยกันติดตามนะครับผมก็ถือมันจะไม่ได้เยอะแต่มันก็มีคุณค่าทางจิตใจสำหรับผมนะครับผม ก็ตอนนี้ช่องผมอาจจะยังเล็กๆอยู่เพื่อในอนาคตมันอาจจะใหญ่โตกว่านี้ก็ได้ใครจะไปรู้ก็ อันนี้แบบผมรู้สึกว่ายุคนี้เป็นยุคสำหรับยูทูบเบอร์ใหม่ๆเยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยก็รู้สึกว่าผมนั้นก็น่าจะสู้เขาไม่ได้แหละก็ขอเป็นที่โหลตามไปแล้วกันนะครับผมค่อยๆเติบโตไปทีนิดทีนิดนั่นแหละ <laughs> โอเคมาเรามาเล่นกันเลยอยู่ดีก็ได้แพนด้ามาหนึ่งตัวแพนด้าที่แบบดูอุบาทมากแพนด้าแพนด้าข้างแพนด้าข้าง ไอ้เหี้ยโคตรหลอน <laughs> โคตรเกลียดโคตรเกลียด วันนี้ผมก็ถ่ายตอน4 ทุ่มนะครับผม มันเงียบได้แหละ ก็เลยมาถ่ายนะครับผมก็นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะลงคลิปวันพรุ่งนี้นะครับผม วันนี้ก็วันศุกร์นะครับผม ส่วนผมได้สร้างโพสต์ไว้นะครับผมก็อย่าลืมไปดูโพสต์กันด้วยแล้วกันนะครับผม โพสต์ก็อยู่ที่เดิมแหละเอสโอ้เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยโอเค map ก็จะเป็นให้เราอยู่ในวงกลมนะครับผม ถ้าเราออกนอกวงจะเป็นไงครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะ ถ้าเราออกนอกวงมันก็จะเป็นประมาณนี้ดูนะ What อะไรอะทำไมเลือดไม่ลด เน็ต ping เหรอ อะไรอะ What คืออะไรอะเอาง่ายคือถ้าเราออกนอกวงนะครับผมเลือดเราจะลดนะครับผมนั่นแหละ ออกนอกวงเท่ากับเลือดลด ก็อย่าออกนอกวงแล้วกันเลือดจะลด มันก็วัดเมื่อกี้อะไรอะอ่านไม่ทันนะผมแล้วเขาจะให้เราขึ้นไปที่สูงเพื่ออะไร อ๋อหลบอุกกาบาตก็เชียร์แล้วมาเดี๋ยวเราไปดูว่าออกนอกวงมันจะเป็นไง ดูนี่ เฮ้ยอะ <laughs> เฮ้ย ออกนอกวงแล้วตายเลยเหรอ อ้าวเลือดของผมไม่ขึ้นนะอ้าวเศร้าเลย อะไรครับเนี่ย สรุปก็คือกูมาเล่นให้ดูแล้วก็ตายไวจัด โอเคโอเค ขอเริ่มใหม่เมื่อกี้มีผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยครับผม เมื่อกี้กูงูเลยเลือดแม่งไม่ขึ้นเศร้าเลย นั่นแหละน้องรักก็รอไป ผมก็จะทำไงดี ก็แหละ <laughs> ก็รอเล่นไปนะครับผม ตอนนี้ก็เหลืออีก12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0เริ่มแล้ว โอ้โหยถ้าเสียงไม่ค่อยสดชื่นนี่ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกัน ตอนนี้มันดึกมากนะ ผมก็รู้สึกเหนื่อยพอสมควรแหละ เสียงก็ไมค์ก็ดังอยู่แหละ เสียงเพลงก็พยายามเอาไม่ดังมากนะ เพราะว่าเวลาผมอัดเนี่ยเสียงเกมจะดังมากๆเลย ส่วนผมก็ปรับเสียงไมค์ให้พอกลางๆนะ ไม่ได้ดังมากจนเกินไปนะครับผม แต่ถ้าเสียงมันดังก็ไม่รู้ดิแล้วผมอาจจะปรับก็ได้ใครจะไปรู้ นั่นแหละ <laughs> ก็รอไป มีคนออกนอกวงแล้วก็ <sighs> ดึกมากอะพยายามอย่าออกนอกวงนะครับผม <laughs> น่าจะพูดไปแล้วเรื่อง Q&A ก็ทำใจซะ รอไป ออกวงไปแล้วหนึ่ง เสียงอะไรอะโอ้โหเฮ้ย นิวเคลียร์ปะเนี่ย กูเริ่มกลัว อ๋อ โบลิ่งเดินเดินเดินมาแล้วจังวันนี้สไตล์หรือเปล่า เรียบร้อย สไตล์หมด โดนลูกโบลิ่งทับไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย บีม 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 อะไรครับเนี่ย มีอะไรบ้าง ฟอบบ้ากับใครก็ไม่รู้ ไม่รู้จักทำอะไรได้อะมันโจมตีได้หรือเปล่าหรือเป็นบีมเกียนหาหาเฉยทำอะไรได้ เป็นบีมเกียนนี่เฉย โอเค วงมันเล็กลงเรื่อยๆนะครับผม จะไม่ทำยาวนะครับผม คลิปนี้ก็เอาสักประมาณ 20 นาทีก็พอละ เดี๋ยวตัดต่อด้วย ก็จะเอาแบบครบเซตเลย Roblox มันไม่มีอะไรให้ตัดต่อแล้ว โอ้โห ภูเขาไฟ หลบครับ หลบเศษอุกกาบาตครับ จังหวะนี้ไม่เห็นเลือดตัวเอง โอ้โหหลบเก่ง เลือดไม่ลดเลยครับจังหวะนี้ หลบ โอ้โห เลือดไม่ลดเลย โอ้โห รอดได้ไงครับเนี่ยวัยรุ่น โอ้ย โอ้โห อยู่ น่าจะผมเลเวล 2แล้วมั้ง เฮ้ย อะไรอะอย่าไปโดนนะเว้ย damage น่าจะมี damage นะครับผม อย่า ผมไม่เสี่ยงดีกว่า ใครอยากเสี่ยงก็เสี่ยงเลย <sighs> เหนื่อยแล้วตอนนี้ผมเหนื่อยมากๆเลยตอนนี้ ก็อยากรีบๆถ่ายจบๆนะครับผม แต่นั่นแหละ ก็ขอแบบถ่ายมันจะได้ไม่ดูน่าเกลียดเกินไป ถ้าลูกบอลลิงร่างกายนี่จบเฮกันเลยนะ ตายหมดเลย เร็วเร็วเร็วเฮ้ยภูเขาไฟอีกแล้วโอ้ยโดน แต่เลือดทำไมมันไม่ลดวะ ไม่รู้เลือดไง มันเลยกลัว อะไรครับเนี่ย ทั้งอุกกาบาตทั้งภูเขาไฟ โอ้โห โอ้ยโดนเมื่อกี้ โอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้ยโอ้พายุอีกโอ้อะไรครับเนี่ยคลื่นน้ำจะเริ่มขึ้นโอ้โหนี่แหละมินิเกมของแท้ ผมจะพูดไม่พูดซ้ำแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรจะพูดก็นั่นแหละจังหวะนี้ลงน้ำจังหวะนี้จะตายหนึ่งหรือไม่ แตกหนึ่งเรียบร้อยอื้อหือขนมเกินโอ้เก็บตก เก็บออก map เมื่อกี้รอไปHP เพิ่มใครอะเบคอนคนนี้อะเครื่องเป่าอะเครื่องเป่า เครื่องเป่าทำอะไรได้ เครื่องเป่าทำอะไรได้ปะ What อ๋อ เป่าคนออกไปลาก่อนเพื่อนรัก ฉันจะคิดถึงนาย ตอนนี้เราก็อยู่ในวงนะผม ไม่ได้ออกนอกวงนะตราบใดที่อยู่ในเส้นสีแดงก็ถือว่าอยู่ในวงถ้าเราออกนอกสีแดงเหมือนผู้หญิงคนนี้ก็นั่นแหละโดน damage ไปนะเฮ้ยเสียงก็แปลกๆก็ต้องขอโทษด้วยไอโอแบ็คโคไม่นะ โอ้ <laughs> แบ็คโค เข้าไปใกล้แล้วสิเพื่อน <laughs> แตก แตกแบ็คโค ตายเรียบร้อย โอ้ไม่ตายด้วย รอด อุ๊ย เลเซอร์ อุ๊ย กระโดด ต้องกระโดดหลบใช่ไหมบุ๊บขันเทพ อุ้ย โจ๊กเกอร์ ตัวตลกไหมมาดิ ไอ้น้อง โดนเยอะไม่ดีนะ โอ้โหยชิงช้ามาอีก ดังกับฝันร้าย ไปเลย <laughs> อ้าวนั่งเรียบร้อย บินเฮ้ยปุ่ม โอ้ยปุ่มอุ้ย ปุ่มกด เกิดอะไรขึ้น โอ้พายุหิมะเราจะได้ที่หนึ่งสักเกมหรือไม่นะครับผมเฮ้ยมันมาเฮ้ย โอ้ยโอ้ยเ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 อ้ยปีนกูปีนกูปีนไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย โอเคนะโอเครอดมาได้นะครับผม เกมนี้ก็รอดมาได้นะครับผมตอนนี้เหลืออยู่5คนผมจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าที่จะรอด สปริงทำอะไรได้ ทำอะไรได้อะ สปริงกระโดดสูงเหรอ อ้าวอยู่ดีก็ได้ประโยชน์เฉย ในกระเป๋ามีอะไรวะไม่มีแล้ว อะไรอะ อยู่ดีก็โดนดูดคืออะไร ตอนนี้ก็รอไปนะครับผมกระโดดข้ามเลเซอร์โอเคขนมมากอันเนี้ย แหมว โคตรง่าย มีสปริงแล้วง่ายจัดแต่วันนี้แตกหนึ่งแล้วครับผม แตกสองเรียบร้อยผมคือหนึ่งในนั้น มาอะไรอะ คืออะไรวะ เขาให้เราทำอะไรอะ โอ้ย มาดีน้องรัก รอดด้วยกูไม่ตายง่ายหรอก มาดี มาดีน้อง <laughs> มาดีสู้เปล่า เกิดอะไรขึ้น โอ้โหภูเขาไฟ สปริงหมดแล้วโอ้ อันนี้ทำอะไรได้ จะตาย จะตายเอาจะตายเอาเพื่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นชีวิตเรายังมีค่าเพื่อน อย่าเพิ่งเอามาตีกูดิเฮ้ย ใจเย็น ดีนะกูไอ้ขี้ดิ อย่าให้กูมีไดบอกผมกูจะผลักมึงลงไป เฮ้ยเหลือ3คนทำไมมันดูเดือดจังวะ เอาดิมาดิมาดิมาดิ คืออะไร เป็นอัจฉริยะหมายความว่าไง หัวมึงจะโตแล้วมึงจะถึกขึ้นนะ <laughs> ดู โอ้ยจกตลกไหมแก แต่ตายซะเชี่ย คิดได้ดีกระโดดข้ามหัวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตุ๊ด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 เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> อะไรครับเนี่ยเอาเดี๋ยววันนี้เอา ฮะ เอา ไอ้เคียมาไม่บอกไม่กล่าวด้วย หลบ มาดิ หลบ เฮ้ยวงมันไม่หกเล็ก มันไม่หดเล็กกว่านี้โอ้โห อะไรอะตู้คีบ ไม่ไปแน่ๆตู้คีบอย่าหายุ่งเลย นี่ Skibidi Toilet มาแล้ว โอ้ย เลเซอร์นี่น่าจะเจ็บน่าดูนะถ้าโดน อย่ามายุ่งกับกู โอ้ย ไอ้ที่คีบนี่อย่าไปใกล้มันนะผม ถ้าโดนแล้ว โอ้โห มันมาอีกแล้ว ชิงช้าสวรรค์ วิบาก โอ้โห หลบทั้งอุกกาบาตหลบทั้งตัวตลกอะไรครับเนี่ย จังหวะนี้ตัวตลกไปแล้วครับผมเพื่อนเราก็ไปด้วยเช่นกันนะผมจังหวะนี้โอ้โหไม่ตายนะผมแต่ HP เพิ่มอีกโอ้โห มึงนี่มันตายยากจริงไอ้เหี้ยโดนแบ็คโฮดูดเข้าไปตายแล้วไป ปืนมืดภายในหนึ่งคืออะไร กูได้ปืนมืดเหรอะ ไม่น่าไม่ใช่หรอกโอ้ยจะปีนลงทำไมล่ะปีนขึ้นเราจะได้อะไรตอนนี้เหลือผู้เล่นอยู่3คนนะครับผมอาจจะเป็นเกมนี้เกมสุดท้ายก็ได้มันเหนื่อยมากๆอะไรอะ หอยทากแกรี่ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็น ตู้คีบมาละตู้คีบมาละ ตู้คีบมาละโดนขี้ไปซะไอ้ชั่ว เออ โอ้ย แต่วันนี้มีใครจะไปหรือเปล่าตู้คีบ ตู้คีบมีใครจะเข้าไปหรือไม่มันจะจับคนไปกดพื้นนะครับผมอะไรอีกแล้วโอ้ยไม่เห็นเกือบแตก โอ้โห อะไรครับเนี่ยโอ้ยวงหดเล็กลงแล้วเกมนี้เกมเดียวชัวร์เลยเกมเดียวทำไมมันรันทดจังวะนานมากๆเลยนะเกมเนี้ยอุ้ยเชี่ยเอ้ยตกใจหมด โอ้ยโอ้ย เฮ้ย มาดิ อุ้ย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 จะตายเอา จะตายเอารู้เลยว่าจะตาย ชะตากรรม เลือดน้อยแล้วตอนเนี้ย โอ้โห อะไรอะซอมบี้ ซอมบี้ใช่ซอมบี้ไม่โลกเอ๋อ โอ้ปืนถังเงี้ยโอ้ กูต้องหลบทั้งหมดเนี่ยนะพี่มึง โอเคค่อยๆหลบไปให้ปุ่มแดงโอ้กดเลยครับ นี่โอ้เชี่ยเอ้ยกูไม่ได้กดเลย อะไรอะ โอ้เชี่ยรถไฟบ๊อบ อุ้ย มันตีเจ็บนะแต่มันรู้หลอดเลือดไงอะไรครับเนี่ยอ๋อปากกัว สรรหาเนาะ เฮ้ยจะแตกกันเนี่ยโอ้ยกดสปริงแล้วก็โดดไม่ติดเนี่ย ไม่น่าเลยตายเนี่ยผมไม่ทันแล้วแหละเฮ้ยทันเฉยรอดได้ไงครับเนี่ย จะตายแล้วเนี่ย ดูขอบเนี่ยอ่ะ นี่โอ้ยเชี่ยเออลูกเออ จะตายเอาเนี่ยมันไม่รู้เลือดไงเป็นเพราะอะไรอ่ะถึงไม่รู้เลือดปรับเอฟเฟกต์ต่ำไปอ่ะ เอฟเฟกต์ก็ปรับสุดแล้วนะเพิ่มตรง เฮ้ย นานเกินไปแล้ว มาดิน้องรัก โอ้โห รอดครบ ครบอะครบเซตเลยอะสปริงฮิล โอ้ยโอ้ยลม เราจะไม่กระโดดนะครับผม เดินด้านหน้าเราก็เดินเฉย โอ้โห ดังกับฝันร้ายเจอเนี่ย ผัดกะเพราวิเศษ <laughs> ทำอะไรได้ครับเนี่ย โอ้โทโรโดมาอีกพี่มึง <laughs> กูตายแบบมึงขนาดเนี้ย นี่เอาตีนถูขอบ ต้องทำใจ เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น โอ้ยเฮียกับระเบิด เนี่ยไอ้โลกเอ๋ยก็ อย่ามาใกล้กูสกปรก อะไรฝนทาโก้เหรอ โอ้โห มึงจบสักทีเพื่อน โอ้โหสอง มัน4 ทุ่มแล้วนะ โอ้โห4 ทุ่มมึงยังไม่จบโอ้ อะไรครับเนี่ย เอาให้มาอีกแล้ว กระโดด ทั้งอุกกาบาตทั้งทาโก้ เฮ้ยถ้ามึงไม่จบนะ กูจะเลิกเล่นละ กูจะกดออกให้ก็ได้ เริ่มไม่ไหวแล้ว มันเหนื่อยอุ้ยอุกกาบาตตรงกลางหัวเลยครับไอ้น้องรัก ก็ระเบิด ไหนมา เราต้องรีบเล่นให้จบไอ้นี่ซอมบี้ใช่ไหม ใช่ซอมบี้ ไอ้เหี้ยกูจะตายเนี่ยละเดาเลยมันจะแตก ได้ลมเครื่องล่นล่อมแล้วเดี๋ยวเลยในเครื่องร่อนนะครับผมค่อยๆร่อนลงไป เราไม่ต้องคิดเลยมาก ว้า โอ้โห เออมึงหยุดนะ อ้าวไม่มีปุ่มกระโดดอีกชิบหายแล้วกู อ้าวเฮ้ยปุ่มกระโดดหาย แล้วจะไปไงครับเนี่ย ได้อยู่แหละ เฮ้ยปุ่มกระโดดหายลำบากลำบนไหมล่ะกู เพื่ออะไรเพื่อนมึงเอากูลงมาเพื่ออะไร โอ้ยจะตายเนี่ยไม่รู้เลือดอีกโอ้ อะไรครับเนี่ย ไม่มีปุ่มกระโดด What อะไรครับเนี่ย ไม่มีเออนี่ไงปุ่มกระโดดมาแล้ว อะไร กระโดดโอ้ยหลบเลเซอร์ โอ้ระเบิดด้วย ดังกับฝันร้ายเจอสองอันเนี้ยพร้อมกัน มา โอ้โห ไม่จบไม่สิ้นจังหวะนี้ โอ้โหได้ปะผม ไปเลยน้องรักออกไป แจ็คสเปโร่ เนี่ยจุดตัดสินว่าใครจะอยู่ใครจะไป คืออะไรอีกแล้ว กระทะฟันครับจังหวะนี้ฟันนะต้องฟันนะออกไป ออกไป เอาเฮ้ยจังหวะนี้มาดิน้องรักพายุหิมะ โอ้ยแบ็คโคพี่มึง ทำอะไรกูไม่ได้หรอกแบ็คโค เอาดิไอ้น้องรักเอาดิ เอาดิจังหวะนี้รอดคู่ครับ เป็นไปได้ไงครับเนี่ย โอ้ ไปแล้ว ถือสปริงด้วย โอ้โหอันนี้เดือดจัดครับไม่ยอมไม่จบไม่สิ้นโอ้ยเกือบแตก เอาแก มาวัดความตายเลยครับตายเป็นตาย โอ้ยดักสเต็ปหลบแบบดิจิตอล มาดิ วงหมดแล้ว จะจบแล้วจะจบแล้วน้องรัก What the fuck ทำอะไรได้วะเนี่ยเฮ้ย อะไรกระโดดกระโดดกระโดด โอ้ยเหนื่อยแล้วเพื่อนมึงจบเถอะเฮ้ย กระโดดไม่ได้โอเคไอ้ไก่มึงตาย กระโดดไม่ได้แล้วมึงกระโดดได้ไง แต่วันนี้ครับผมจะจบหรือไม่ เกมนี้ดูเดือดมากเลยครับผม เอาดิ เอาดิน้องเอาดิน้องผลักออกไปครับ จะตายก็ไม่ตายหาเอ้ยเฮ้ยมันนานแล้วนะ ผมจะไม่ทน อะไรอ๋อระเบิดไม่เห็น มาดิ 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 เอาดิ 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 ไม่รู้เวลาด้วยไง เอาดิเอาดิเอาดิ สี่ เอาดิ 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 โอ้ไม่รู้เวลาไง เนี่ยไอ้แค่ระเบิดมึงอยู่ในเป๋ากูเนี่ย กูไม่รู้ เรียบร้อยครับผมได้อันดับ2นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ map Path to Live นะครับผมก่อนแหละก็ กลับไปคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปละน้องรักดึกดื่นมากกูโคตรเหนื่อยเลยเจอคือได้ที่2ก็ไปละ
Up on dirty money, I gave it a curve back. Cut off the brain and I get my bitch a new. Either you running y'all gang or you Subu. Got a New Orleans bitch and then that pussy voodoo. Ain't not a nigga now. Ooh, I put the new 4G's on the G. I trap into the bloody bottoms is underneath. 'Cause all my niggas got it out the street. I keep 100 racks inside my jeans. I remember hitting them all with a OG. Now.